นี้ก็จะมาสาธิตวิธีการทำกรวยจากใบมะม่วงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ใบตองนะครับ ไปรับชมวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใช้กรรไกรเลาะใบนะครับ โดยที่เราเก็บก้านไว้นะครับ ไม่ต้องไปทำการตัดออกครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นกลับด้านใบมานะครับ แล้วก็เอามาพันแล้วก็สอดใส่ตรงรูนะครับที่เราทำไว้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ พันมาอีกรอบนึงนะครับ พันข้างหลังมานะครับ ครับ จากนั้นก็ทำการบิดมานะครับ ลักษณะนี้โค้งเข้ามา แล้วก็สอดใส่ตรงรูนี่ครับ ก็แค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นนะครับนี่ครับ ก็จะได้เป็นกรวยนะครับ จากใบมะม่วงสวยๆนะครับ ง่ายๆ นี่นะครับ ถ้าใครมีธูปเทียนหรือดอกไม้นะครับ ก็สามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับ